เด็กหญิง นิยาย
แสนรักแสนชัง บทที่สามสิบเอ็ด ว่านหวีเยาว์วัยคิดแต่จะเล่นสนุก ไหนเลยจะรู้ว่าวันหน้าที่ว่าไว้จะไม่มาถึง จากไปคราวนี้ กลับมาหรือจะไม่ต้องจากไปอีก กลับมาอีกครั้ง ไหนเลยจะได้กลับมาอิงแอบแนบชิดบิดามารดา ตามปากว่ามีแต่ต้องลาจากกันไปพันลี้ ข้ามแคว้นขั้นทะเล หัวอกบิดามารดา วันหน้าเมื่อเป็นมารดาจึงค่อยรู้ซึ้งใจคิดถึงบุตร องค์หญิง ไท่จื่อเสด็จมารอพบพะยะค่ะ ขันทีหน้าตำหนักเจ้าหลันฮวา เห็นองค์หญิงสามก็รีบวิ่งไปรายงานทันที อืม ว่านหวีรับคำเบาๆคราหนึ่งก็เดินเข้าตำหนัก เหล่านางกำนัลติดตามที่เดินตามหลัง พากันเกรงตัวระวังขึ้นอีกเล็กน้อย เจียเจีย เฟิงหวาคลี่ยิ้มให้พี่สาว ได้ยินว่าท่านจะเดินทางอีกครั้ง ข้าจึงรีบมาหา นับตั้งแต่กลับมา นางและน้องชายก็ได้พบกันหลายครั้ง กล่าวว่านางเปลี่ยนไป น้องชายของนางเองก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมาก ก่อนนี้เขาใจร้อนเจ้าอารมณ์ นางเองก็ไม่ยิ่งหย่อน ผ่านไปหลายปี มีเรื่องราวหลายอย่าง เขามีสี่ราชครูอยู่เบื้องหลัง ส่วนนางติดตามเต้าจี้ไปแสวงธรรม กลับมาอีกครั้ง เฟิงหวาเรียบสะอาด นางเองก็เย็นลงมาก ทว่ายามสบตากัน ต่างรู้เท่าทันกันและกันดั่งส่องกระจกเงา ใต้เงาสูงส่งยังคงมีน้องชายผู้เจ้าอารมณ์ บนเส้นผมที่ทอดยาว ยังเหลือใจของพี่สาวผู้แสนเอาแต่ใจเช่นวันวาน พวกเจ้าออกไปให้หมด ปลายนิ้วขาวโบกไล่เหล่านางกำนัลให้ออกไปพ้นห้อง เพคะองค์หญิง เสียงรับคำดังประสาน พร้อมกับปลายเท้าที่พากันเดินตามออกไป ครั้นประตูห้องถูกหับเข้าหากัน ว่านอีจึงค่อยเดินไปที่โต๊ะ ยืนรินน้ำชามาดื่มแก้กระหาย คนก็ไปแล้ว เจ้ายังจะทำหน้าแบบนั้นอยู่อีกหรือ เฟิงหว่าได้ยินก็หัวเราะออกมา ยื่นมือมาดึงพี่สาวให้นั่งลง ใกล้ๆกันอย่างเสียกิริยา เป็นไท่จื่อก็ต้องสูงส่ง กิริยาเหนือคน จะให้ข้าทำอย่างใจได้อย่างไร คนเป็นน้องลูบมือพี่สาวอย่างรักใคร่ นางจากไปนาน จนเขาร้อนใจทุกครั้งที่นึกถึง ไม่รู้ว่าผู้ที่นางกลับเป็นอาจารย์ จะดีจริงหรือกลับร้ายกันแน่ ยังเคราะห์ดีว่าภายหลังนางยังมีวาสนา ได้จางจิ่วซือรับเป็นศิษย์ นับว่ามีโชคยิ่ง เจ้าก็อย่าเชื่อพวกลิงเฒ่าพวกนั้นเกินไปนัก ดีชั่วต้องรู้จักหาความสุขใส่ตัว อย่ามัวแต่ก้มหน้าอ่านตำรา สายตาเอื้ออาทร ทอดมองน้องชาย เห็นความซับซ้อนในจิตใจของผู้ที่อยู่ตรงหน้า เป็นเพราะนางเป็นสตรี จึงไม่มีหน้าที่ต้องรักษาบ้านเมือง เป็นตี้ติที่ต้องลำบาก เมื่อเป็นไท่จื่อแล้ว ต้องครองบัลลังก์ในภายหน้า หากพลาดก็มีแต่ต้องตาย มีแต่ต้องได้เท่านั้นจึงจะรอด ผู้อื่นเปลี่ยนข้าง ข้าไม่ว่า แต่เฟิงหวาต้องเหลือว่านหวี ตี้เฟิงเหลยเห็นแววตาพี่สาว จึงกล่าวถึงความจริงใจของสายสัมพันธ์พี่น้อง นางและเขาร่วมท้องกันมา จับมือกันเติบใหญ่ ผู้ที่ใกล้ชิดและไว้ใจได้ในภายหน้า มีแต่ผู้ร่วมมารดาคนนี้ ว่านหวี ในใจข้าไม่เคยเห็นผู้ใดสำคัญไปกว่าเจ้า นามแท้จริงของนางคือตี้เฟิงหลิง ว่านอีและเฟิงหวา ล้วนแต่เป็นนามในวัยเยาว์ที่มารดาตั้งให้เรียกขาน เวลานี้นับไปในใต้หล้า ผู้ที่สามารถเรียกน้องชายนางว่าเฟิงหวา มีเพียงไม่กี่คน เจ้าอย่าได้กังวลเรื่องพี่รองไปเลย เฟิงหวาได้ยินพี่สาวว่าก็หน้างอ หมดสภาพไท่จื่อผู้สูงส่ง สองมือจับไหล่นางเขย่าไปมา ผู้อื่นเป็นน้องชายเจ้าแท้ๆ แต่กลับลำเอียงรักผู้อื่นกว่า ตั้งแต่เจ้ากลับมา ไปหาพี่รองหกครั้ง ไปหาข้าเพียงสามครั้ง แล้วยังเป็นข้าที่มาหาท่านเองอีกถึงเก้าครั้ง เช่นนี้จะไม่ให้ข้าได้อย่างไร ว่านหวีถูกเขย่าไปมา ฟังเสียงต่อว่า ซุ้มเสียงขี้อิจฉาเช่นเยาว์วัย ยังผลให้ผู้เป็นพี่หัวเราะฮ่าฮ่า แท้จริงเจ้าก็คิดเล็กคิดน้อยถึงเพียงนี้ ฝาแฝดก็เป็นดั่งเช่นหยินหยาง มีนางต้องมีเขา ยามเล็กนอนเคียง เติบใหญ่กินข้าวข้างใกล้ นางล้มเขาฉุดให้นางลุก นางร้องไห้เป็นเขาช่วยปลอบ เป็นคนหนึ่งโกรธคนหนึ่งเอาใจ เป็นคนหนึ่งไปคนหนึ่งตาม เป็นเช่นเงาของกันและกัน หากวันนี้เงาเปลี่ยนใจไป แล้วใครจะอุ่นใจได้ ข้าย่อมต้องคิดเล็กคิดน้อย คิดจนเป็นผุยเป็นผง เนื้อของข้าแบ่งให้เจ้า เนื้อของเจ้าแบ่งให้ข้า เจ้าจะเห็นหลี่หมิงดีกว่าข้าไม่ได้ ไทจื่อเจ้าอารมณ์ร้องสั่ง กล่าวกันว่าในท้องมารดานั้น ยามก่อกำเนิดทารก จะเริ่มจากเนื้อหนึ่งก้อน ขยายใหญ่จนเต็มท้องแล้วคลอดออกมา ฝาแฝดจึงเป็นเหมือนเนื้อที่ถูกแบ่งเป็นสอง เป็นหนึ่งเดียวกัน ว่านอีดึงมือน้องชายมากุมไว้ สบตากับไทจื่อเจ้าอารมณ์ตรงหน้า ที่กำลังเดือดเป็นฟืนเป็นไฟ ในใจของข้าเว้นจากอาเตียอาเหนียงแล้ว ไม่มีใครดีไปกว่าเจ้า การที่ข้าไปมาหาสู่กับพวกเกอเกอ โดยสนิทกับพี่รองที่สุด ก็เพราะการเป็นมิตรดีกว่าการเป็นศัตรู หากเป็นมิตรย่อมสามารถเข้าใกล้ ได้สอดส่อง เป็นมิตรตอนต้น ที่สุดก็เป็นศัตรูได้ แต่ผู้ที่มุ่งร้ายเป็นศัตรูตั้งแต่ต้น ต่อไปย่อมต้องเป็นได้เพียงศัตรูเท่านั้น ดังเช่นสัตว์ร้ายในถุง หากเจ้าไม่เปิด ก็ย่อมเห็นเพียงแต่ถุงเท่านั้น ตราบจนเปิดออกจึงค่อยรู้แน่ จริงหรือไม่ ต่างกันกับถ้าตั้งแต่ต้น หากเห็นอยู่ว่าเป็นงู เจ้าย่อมต้องระวัง ลงมือจัดการหนึ่งครั้งรุนแรง หวังให้สัตว์นั้นถึงตาย จริงหรือไม่ ได้ฟัง ตี้เฟิงเหลยจึงคลายอารมณ์ลง พี่สาวของเขามิใช่คนเขลาจริงๆ เป็นเหล่าราชครูพูดให้เขาหวาดหวั่นว่าสตรีมักหลงคำคน หลอกใช้ง่าย เป็นเจ้าคิดได้เมื่อหลายปีก่อน หรือเพิ่งคิดได้ ยามว่านหวียื่นมือไปแตะบนหลังมือน้องชาย ริมฝีปากงามของนางก็ยกยิ้ม ดวงตาหงเปล่งประกายยิ่งกว่าปลายมีด ตี้ตี้ ข้าไม่อยู่ในวังหลายปี ไม่รู้ว่าเจ้าร่ำเรียนอะไรไปแล้วบ้าง ปลายนิ้วขาวกระดิกเบาๆ บนผิวเนื้อของน้องชาย อันว่าพี่น้องเหมือนแขนขา เจ้ากับข้าร่วมครันกันมา เป็นดั่งตะวันจันทราที่ส่งเสริม จงรู้ไว้ หากใครสั่งสอนให้เจ้าระวังเจียเจียเช่นข้า ยุแยงให้สงสัย ขอให้เจ้าตรองดูว่าคนที่พูดนั้นคิดดีหรือร้าย เห็นรอยยิ้มฉายคมประกาย เฟิงหวาก็ถึงกับขนลุกชันไปทั้งร่าง เกรงว่าพี่สาวจะเข้าใจตนผิด ท่านพี่ ข้าไม่เคยคิดสงสัย เพียงแต่เสียใจที่ท่านเหมือนเห็นผู้อื่นดีกว่าข้า ปลายประโยคแผ่วเบาพ้นจากปากฉินไท่จือ เห็นสีหน้าน้องชายแดงก่ำคล้ายอับอาย คนเป็นพี่สาวจึงหัวเราะออกมาเบาๆ จะให้ผู้อื่นรู้สึกดี ย่อมต้องจ่าย จะให้ได้ความสนิทสนมย่อมต้องแสดงเราสองคนพี่น้องเจ้าเป็นไท่จือข้าเป็นสตรี แล้วเป็นผู้ใดเล่าสมควรแสดงจะโบกเรือใหม่ย่อมต้องแซงถีบเรือเก่าเรื่องง่ายๆเช่นนี้เป็นเพียงกลพื้นๆพี่น้องก็เหมือนแขนขาร่วมท้องร่วมมารดาถือรวมเป็นหนึ่งจู่ๆจะโง่เขลาเห็นผู้อื่นดีกว่าได้อย่างไรตำแหน่งของเฟิงหวาไม่นั่งไม่ได้และหากเขานั่งไม่ได้นางก็จะไม่มีวันเป็นสุขอาเหนียงยิ่งไม่อาจนอนใจว่าจะเป็นใหญ่ได้นานหมากกระดานนี้นางจะรดหน้าผากของตนด้วยคำว่าโง่เขลาเหนือคำว่าเชิญหลอกใช้ เนตรมังกรเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยก่อนจะถอนใจยาวเมื่อนึกรู้สองมือยกขึ้นประสานแสดงการเคารพ เป็นเจียเจียนำข้าหนึ่งก้าวเสมอแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เล็กพี่สาวผู้นี้ก็มีความคิดความอ่านก้าวล้ำกว่าเขาเสมอต่อให้เขาเพียรวิ่งไล่อย่างไรก็ไม่เคยวิ่งทันครั้งนี้นางกราบจางจิ่วซือเป็นอาจารย์ไม่รู้ว่าสุดท้ายความคิดอ่านของนางจะจบลงที่ใดฟังเจียเจียเอ่ยปากตักเตือนหลายประโยคในวันนี้เฟิงหว่าไม่แปลกใจแม้แต่น้อยที่มีคำเล่าลือถึงคำทำนายที่ว่าวันหน้าเจียเจียผู้นี้จะยิ่งใหญ่ได้เป็นถึงพระมารดาของแผ่นดินเขาเชื่อเชื่อยิ่งว่าหากแม้นางปรารถนาแผ่นดินอำนาจนั้นย่อมไม่เกินมือเจียเจียผู้นี้แน่ เฟิงหวาไม่เกี่ยวว่าวิ่งนำหรือตามหลังสำคัญคือเจ้าเป็นน้องชายข้าเป็นพี่สาวมีเจ้าจึงมีข้าเป็นเจ้าอยู่เบื้องหน้าเป็นข้าพร้อมหนุนหลังวังหลังสงบเงียบแต่แท้จริงกลับคล้ายรอพายุเจ้าอย่าได้ประมาทเก่อเกอทั้งสี่หากพวกเขาร่วมมือกันจะเกิดเรื่องร้ายเจ้าหนึ่งคนไม่อาจต้านภัยสี่จงตรองดูว่าต้องทำเช่นไรร่างบางเอ่ยปากเตือนน้องชายอาศัยจางจิ่วซือช่วยเบิกตาจึงได้เห็นความเป็นจริงวังหลังสงบเงียบก็เพียงแต่รอให้มีเหตุฉินไท่จือสบตาพี่สาวแล้วยกยิ้ม เจียเจียท่องเที่ยวให้สบายใจเถิดข้าย่อมมีวิธีจัดการขอท่านจงวางใจอาเหนียงมีอาเตียดูแลแล้วก็ไม่น่าห่วงนักถ้าว่าพื้นเดิมอาเหนียงมิใช่คนแคว้นฉินแม้แต่งมาในฐานะองค์หญิงผิงอันแต่แท้ที่จริงกลับไม่มีครอบครัวในแคว้นคอยเกื้อหนุนตำแหน่งให้ผู้เป็นบุตรเช่นเขาหากไม่เพราะอาเตียมีใจให้อาเหนียงอย่างมั่นคงเขาหรือจะยังได้เป็นไท่จื่อเช่นทุกวันนี้ก็ล้วนแต่อาศัยยืมมือของอาเตียช่วยเหลือทั้งนั้นเขาและเจียเจียเป็นฝาแฝดปีนี้อายุได้สิบปีแล้วเป็นชายนับได้ว่าเริ่มเติบใหญ่เป็นสตรีก็เริ่มเห็นเขาความงาม ที่แท้เป็นเจ้าตั้งใจจะไปเพื่อเลี่ยงปัญหา เฟิงหวาร้อง นึกรู้สาเหตุที่นางกลับมาได้ไม่นาน ก็จะจากไปออกมาในทันที ที่แท้ก็เป็นว่านหวีจงใจเลี่ยงปัญหา เวลานี้เหล่าขุนนางกำลังเสนอชื่อราชบุตรเขยขององค์หญิงใหญ่ และหาคู่หมายขององค์หญิงรอง หากเจียเจียที่เป็นถึงกู้หลุนกงจูยังนั่งอยู่ในวัง ก็น่ากลัวว่าการเลือกคู่ขององค์หญิงทั้งสองจะเกิดปัญหา หากเหล่าขุนนางดีดลูกคิดเผื่อมาถึงนางอีกคน ว่านหวีหัวเราะเบาๆออกมา ยังดีที่หลายปีก่อน ชื่อเสียงของข้าเป็นที่เลื่องลือ คนพวกนั้นจึงยังยั้งมือไม่ยุ่งเกี่ยวกับข้ามากนัก พูดถึงเรื่องนี้ ผู้เป็นน้องชายก็หลุดขำออกมาเช่นกัน เห็นจริงดังที่นางว่า เป็นเพราะชื่อเสียงความอำมหิตตั้งแต่เยาว์วัยของนาง เป็นที่เลื่องลือแท้ๆ หลายปีมานี้ จึงยังไม่มีขุนนางสกุลใด กล้าขอพัดหยกมาปลุกผีบรรพชนในหลุมให้สะดุ้งตกใจ ธรรมดาบ้านใดมีบุตรี ย่อมต้องมีการทาบทามยื่นไหมมงคล เหล่าองค์หญิงเองก็ไม่แตกต่าง หากสกุลขุนนางนั้นเกื้อหนุนประโยชน์ ห่วงช่างไม่ทรงคัดค้าน พระมารดาก็สามารถเอ่ยอนุญาตเป็นในๆเอาไว้ได้ รอคอยเวลาเหมาะสม หากไม่มีเหตุร้ายเปลี่ยนแปลง ก็สามารถขอประทานราชโองการประกาศเรื่องมงคล นับว่าท่านลงมือไปไม่เสียเปล่า เฟิงหวาเอ่ยปากชมพี่สาวทั้งรอยยิ้ม ก่อนจะตบมือสามครั้งเป็นสัญญาณ ฉีเลอร์ เอาเข้ามา สิ้นเสียงสั่งก็มีเสียงตอบรับกลับมาจากด้านนอก พะยะค่ะ วานอีเห็นแต่แรกแล้วว่าตอนที่นางสั่งให้เหล่านางกำนันออกไป คนของน้องชายผู้นี้ก็ได้ไล่คนเหล่านั้นให้ถอยไปไกลจากห้อง เห็นเงาคนทาบบนเงาประตูไม้เพียงลำพัง นางย่อมเดาได้ว่าเป็นเฟิงหวาสั่งการ ยามนี้ได้เห็นใบหน้าเขาถนัดตา ก็พาให้นึกสงสัย นี่คงมิใช่ขันทีกระมัง ถึงลักษณะจะคล้ายขันที แต่ว่านอีกลับเห็นว่าบุรุษผู้นี้ดูปราดเปรียว เกินกว่าจะเรียกว่าเล็กบาง หม่อมฉัน ฉีเลอร์ ขอคารวะองค์หญิง ขอองค์หญิงทรงพระเจริญพะยะค่ะ ขันทีหนุ่มส่งกรงนกให้ผู้เป็นนาย แล้วคุกเข่าคำนับองค์หญิงสาม สีหน้าของฉีเลอร์นิ่งสงบ ไม่แตกตื่นแม้แต่น้อย เมื่อถูกตั้งข้อสังเกต ในสิ่งที่เขาอำพรางเอาไว้เป็นอย่างดี พี่หญิงย่อมตาแหลม เจ้าออกไปได้ เฟิงหวารับกรงนกมาวางไว้บนโต๊ะ ปลายนิ้วทั้งสิบยกผ้าคลุมกรงออก พะยะค่ะ ขันทีร่างเล็กรีบล่าถอยออกไปทันทีตามคำสั่ง ว่านหวีมิได้ใส่ใจนัก สังเกตว่าคนผู้นี้ฝีเท้าคล่องแคล่ว อีกทั้งยังเดินได้เบายิ่ง ก็พอจะเดาได้ สองตาของนางทอดมองสิ่งที่เฟิงหวานำมา ด้วยสายตาไร้ความสนใจ อัปลักษณ์ยิ่ง นี่คืออินทรีดำเชียวนะท่านพี่ ในหมื่นตัวจะมีเพียงหนึ่งตัวที่มีสีดำ เช่นผืนฟ้ายามค่ำคืนเช่นนี้สักตัว ข้าอุตส่าห์นำของรักมามอบให้ ท่านจะไม่ดีใจเชียวหรือ เฟิงหวาทำปากยื่น เช่นยามขัดใจในวัยเยาว์ เห็นกิริยาน่าเอ็นดู ผู้เป็นพี่หรือจะไม่ใจอ่อน หากจะดีใจ ก็ดีใจที่เจ้ายังมีใจ คิดจะส่งสารหาข้าเท่านั้นตี้ตี้ นางคลี่ยิ้มให้น้องชาย พลางดึงกรงนกนั้นมาดู รู้ว่าเป็นของหายาก ทว่าก็หน้าตาอัปลักษณ์นัก หากมิใช่เพราะตัวใหญ่กว่าปกติ ดูเผินๆไปก็คล้ายอีกาไร้ค่าตัวหนึ่งเท่านั้น เฮยอิงเป็นวิหกล้ำค่า ก็ด้วยสีกลืนผืนฟ้า ใช้ส่งสารส่งข่าว หากปล่อยยามค่ำคืน ยากนักที่จะเป็นที่สังเกต หากถูกพบเห็น ไม่เพียงต้องมีสิบมือเร่งยิงธนู ยังต้องมีตาดียิ่งกว่า จึงจะสามารถจับมันได้ ส่งขึ้นฟ้ายามค่ำคืนกลืนความมืด ครั้นสว่าง ดูด้วยตาก็เห็นเป็นเพียงอีกาบินผ่าน ที่ล้ำค่าก็ด้วยเหตุนี้ สุขหรือทุกข์ของเจียเจีย ตีติย่อมต้องอยากรู้เสมอ เติบใหญ่ร่วมกันมา แม้ไม่เห็นหน้าก็ขอเพียงได้รู้ข่าว เจ้าก็ระวังตัวให้ดี มีอะไรจงรีบส่งข่าว ข้าจะช่วยคิดอีกแรง จงจำไว้ เป็นเจ้าต้องระวังหู เป็นหนูต้องระวังหัว ผู้เป็นพี่มองอินทรีดำในกรง ด้วยสายตามาดหมาย เอาเจ้าเฮยอิงนี่ติดไปด้วยก็ดี หากอิ่มก็ใช้ส่งข่าว หากหิวก็ปิ้งกินเสีย เห็นแววตามุ่งร้าย อินทรีดำก็พองขนส่งเสียงคู ปีนั้นองค์หญิงสามติดตามอาจารย์ทั้งสองออกแสวงบุญไปได้ไม่นาน แคว้นฉินก็มีเรื่องน่ายินดี มีการค้นพบแร่วิเศษ ที่เรียกว่าเถี่ยขว้างฉือ ในเมืองลั่วเฉิง แร่สีเทานี้วิเศษยิ่ง สามารถใช้ตีดาบที่คมที่สุดในสี่แคว้น แข็งแรงฟันแทงอาวุธอื่นจนเสียหายได้ หลอมสร้างอาวุธทรงพลังได้ทุกประเภท ว่ากันว่าแคว้นฉินครอบครองแร่วิเศษ ย่อมต้องเป็นแคว้นฉินครอบครองใต้หล้า ปีนั้นข่าวดีแพร่สะพัด กลายเป็นข่าวร้ายสู่สามแคว้น ครอบครองแคว้นฉิน เท่ากับครอบครองใต้หล้า บนผืนแผ่นดินยิ่งใหญ่ด้วยสามแคว้นเฉาฉินชู หากสองแคว้นโจมตีโดยพร้อมเพรียง ฉินย่อมต้องลำบาก ตีฮ่องเต้รู้เท่าทัน จึงส่งทูตเชื่อมสัมพันธ์สองชั้น กับแคว้นเฉาบ้านเกิดฮองเฮา ส่งองค์หญิงใหญ่เหยียนเชียน แต่งงานข้ามแคว้นรักษาไมตรี เชื่อมเฉาและฉินให้แน่นแฟ้นด้วยสินเดิมเจ้าสาว แร่วิเศษสิบเกวียนลาก อยากผูกมิตรจงอย่าคิดลืมข้า ท่านพ่อตาขอท่านมอบลูกสาว สินสอดนั้นข้าให้ได้แม้ดวงดาว แลกผิวขาวร่างบางที่ครางครวญ แคว้นเฉาแม้อยากแย่งชิงแร่วิเศษ ทว่าตระกูลว่านบ้านเดิมของว่านฮองเฮา เป็นกระดูกสันหลังของแคว้นเฉา เหล่าบุรุษทั้งตระกูล เป็นนายกองแม่ทัพคนสำคัญ หากไม่รับน้ำใจ หมายก่อสงครามแย่งชิง ก็เท่ากับบังคับให้พวกเขาก่อกบฏ ว่านฮองเฮาเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของเหล่าพี่ชาย สั่งให้พวกเขาไปรบ ก็ไม่ต่างกับสั่งให้พวกเขาเอาดาบไปตัดคอน้องสาว ผลลัพธ์นั้นเฉาห่วงตี้รู้อยู่แก่ใจ ว่าสุดท้ายปลายดาบนั้นจะหมุนมาที่คอใคร เช่นนี้แล้วเฉาห่วงตี้จึงรับองค์หญิงแคว้นฉินมาเป็นพระสนม ครั้นผูกมิตรกับแคว้นเฉาได้ ตีฮ่องเต้ก็มีพระบัญชาให้สี่องค์ชายร่วมแรงป้องกันชายแดนแคว้นฉิน มีรับสั่งให้รวมแคว้นฉู่ให้เป็นฉิน สร้างแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น เพื่อเป็นแว่นแคว้นที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้า อยากผูกมิตรจงอย่าคิดอกุศล ข้าเป็นคนหาใช่เพียงสิ่งของ ท่านบิดาข้าไม่เคยคิดจะลอง หากจะจองเป็นสะใภ้ได้หรือไม่ ท่านพ่อสามี ข่าวแร่วิเศษแพร่สะพัดมาถึงแคว้นฉี ฉีห่วงตี้ร้อนใจยิ่ง หากแร่วิเศษสามารถสร้างอาวุธที่คมที่สุดในใต้ล่าได้ เช่นนี้แล้ว คำกล่าวที่ว่าครอบครองแคว้นฉิน ครอบครองใต้ล่า ก็ถือว่าไม่เกินความจริงเท่าใดนัก ยิ่งเวลานี้ ฉินฮ่องเต้ส่งองค์หญิงใหญ่สมรสเชื่อมสัมพันธ์กับแคว้นเชา ก็เท่ากับย้ำความน่าเชื่อถือของข่าว เห็นได้ชัดว่าฉินฮ่องเต้ไม่ต้องการเป็นเนื้อบนโต๊ะ ถึงได้ยอมจับมือซ้ายกับแคว้นเชา เพื่อเหลือมือขวาไว้ถือดาบรบกับแคว้นชู มองไปเวลานี้ แคว้นฉินก็คล้ายอ้อยหวานต้านผึ้ง ทางเหนือเฝ้ามองแซงเป็นมิตร ที่ชิดยกพลเข้าแย่งชิง เช่นนี้แล้ว แคว้นฉีจะรอช้าไม่ได้ ถือโอกาสที่แคว้นฉินต้องรบข้างระวังข้าง ยกพลโจมตีทางใต้ โอกาสสำเร็จมีอยู่เกินครึ่ง เพราะมีแรงแคว้นฉู่ช่วยทานกำลังรบไว้ครึ่งหนึ่ง กำลังพลในแคว้นฉินย่อมไม่พอแบ่งมาดับไฟทั้งสองทิศ หากในเวลาเดียวกันนี้ แคว้นเฉาฉีกสัญญาเชื่อมสัมพันธ์ ก็เท่ากับโชคเข้าข้าง สามรุมหนึ่ง ฝ่าบาท แต่ไหนแต่ไรมา บุกสามแคว้นแม้ชนะก็เพียงครู่ สุดท้ายเกิดกบฏแข็งข้อยึดแคว้นกลับ เราเสียทั้งพลรบและทรัพย์สิน ที่ผ่านมาเหล่าบรรพกษัตริย์จึงมีรับสั่ง หากไม่คิดย้ายเมืองหลวง อย่าคิดบุกสามแคว้นให้เสียเปล่า เวลานี้แคว้นฉินมีแร่วิเศษ เป็นไปได้หรือไม่ที่จะแต่งองค์หญิงเชื่อมสัมพันธ์ เช่นนี้ก็เท่ากับว่ามีแต่ได้ ไม่มีเสีย เสนาบดีฝ่ายซ้ายก้าวออกมาจากแถว ถือป้ายหยกกล่าวเสนอในท้องพระโรง เช้านี้เรื่องแร่วิเศษ ถือเป็นหัวข้อหลักในการหารือ ฝ่าบาท กองทัพแคว้นฉีนับได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในสี่แคว้น หากเราแต่งองค์หญิงก็จะได้แร่วิเศษ ซึ่งเป็นสินเดิมขององค์หญิงเพียงเล็กน้อย ทว่าการทำสงครามนั้นจะทำให้ได้มาซึ่งแร่วิเศษทั้งหมด หม่อมฉันและเหล่าทหารไม่เกรงกลัวต่อความตาย ขอเพียงแคว้นฉีเกรียงไกรจะต้องเสียเท่าไรก็นับว่าคุ้มพะยะค่ะ แม่ทัพใหญ่ก้าวออกมาคัดค้าน
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ